เอาละเมื่อวานเหมือนนิชาจะโพสต์เรื่องของ Auto Rig Pro ที่มีการอัปเดตเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ พอดีเป็นคนแบบชอบอ่าน detail ต่างๆเนาะ แล้วก็เจอกับนี่ค่ะ Remap New Mocopi Mocopi มาแล้ว สิ่งที่เราแบบอยากจะได้มานานนะ Mocopi นะคะ แล้วก็ ไปดูกันเนาะว่า Mocopi คืออะไร จึงนี่ ที่มันเป็นของ Sony อะค่ะ แบบว่า ใส่ในตำแหน่งต่างๆอะนะ น่าซื้อขึ้นมาทันทีเลยนะ นะ เดี๋ยวต้องซื้อให้ได้นะคะ อันนี้นะ ใช้กับ Auto Rig Pro ได้แล้วนะคะ น่าสนใจมากๆที่อยู่นะ จาก จากเดิมที่แบบว่าเราแบบ ไม่ค่อยสนใจมันนะ <laughs> Mocopi เนี่ย ตอนนี้แบบพอแบบเจอ เอ่อ อีเมลของผู้พัฒนาแล้วแบบ อืม น่าใช้ขึ้นมาทันทีเลย ก็ เดี๋ยวถ้า ถ้าซื้อมาเดี๋ยวอาจจะรีวิวให้นะ อาจจะรีวิวให้เนาะ น่าใช้มากๆนะคะ โอเค ก็ มีเท่านี้นะคะ เท่านี้เนาะ แล้วก็ เมษานี้ ปลายเมษานี้ก็น่าจะปิดเพจไปแล้ว <laughs> น่าจะปิดเพจไปแล้วนะ ก็ติดตามได้ใน น่าจะนิชาน่าจะมีอัปเดตใน YouTube อยู่นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ